ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเอาเรือลงไปขนย้ายของซอย พี่น้องที่บ้านที่อยู่ ทางลุ่มนะครับ ตอนนี้บริเวณบ้าน ดอนเขียวใหญ่นะครับ ตอนนี้น้ำได้ขึ้นหนุนสูงครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังนำเรือลงไปที่จะ เคลื่อนย้ายของซอยชาวบ้านครับพี่น้องครับ น้ำมาเมื่อไหร่พ่อเนี่ย สามสี่โอ้นี่ครับ บริเวณนี่บ้านเรือนของไทยบ้านนี่ เป็นทั้งแถบเลยครับหลายสิบหลังครับ ครับ ของขับไทยครับ มันมาซอยขนของซอยชาวบ้านครับ เป็นบริเวณบ้านดอนเขียวใหญ่ครับพี่น้องครับบริเวณนี้ครับ แล้วก็ทางฟากนั่นก็ไร่ข้าวโพดของพี่น้องเขานี่จม เสียหายครับ ท่วม หลายสิบ หลายร้อยไร่ครับ ครับกองทัพเรือมันกำลังมาซอยขนของซอยพี่น้อง บ้านดอนเขียว ดอนเขียวใหญ่ครับผม อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับ มวลน้ำมหาศาลครับ